หากพูดถึงจังหวัดสุโขทัยหลายคนคงนึกถึงอดีตเมืองหลวงแห่งอารยธรรมไทย แต่วันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปสัมผัสอีกมุมหนึ่งของสุโขทัยที่ยังคงมีวิถีชีวิตเรียบง่าย อบอุ่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบล้านนาแท้ๆ ที่นี่คือบ้านทุ่งเสลี่ยม หมู่ 3 ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย บ้านทุ่งเสลี่ยมเป็นอำเภอเดียวในจังหวัดสุโขทัยที่ยังคงพูดภาษาถิ่นเหนือทุกถ้อยคำที่เอื้อนเอ่ยออกมานั้น อบอุ่นเหมือนเสียงจากหัวใจ นี่คือชุมชนที่ยังรักษาวิถีชีวิตล้านนาไว้อย่างงดงาม ตั้งแต่การแต่งกาย การทำอาหาร ไปจนถึงการสืบสานภูมิปัญญา นับว่าเป็นอัตลักษณ์ชุมชนที่น่าสนใจแห่งหนึ่งเลยทีเดียว วัฒนธรรมสำคัญที่นี่คือ พิธีไหว้ผีปู่ย่าตายาย ประเพณีโบราณที่สะท้อนถึงความกตัญญูและสายใยของครอบครัว ชาวบ้านจะจัดพิธีเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษขอพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข และเป็นอีกหนึ่งวิถีแห่งความเชื่อที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น สถานที่สำคัญของบ้านทุ่งเสลี่ยมที่ใครมาก็ต้องแวะกราบ คือวัดทุ่งเสลี่ยม อันเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธา ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจ แต่ยังเป็นมุมถ่ายภาพเช็คอินยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาชมความงดงามของวัดและบรรยากาศโดยรอบ
ครับสวัสดีครับผมนายภูชิตนิชาชัยนิธินะครับผมกำนันตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยประธานชมรมกำนันอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำวัดทุ่งเสลี่ยมของเรานะครับผมหรือวัดหลวงพ่อศิลานะครับผมท่านอาจจะทราบอยู่นะครับว่าหลวงพ่อศิลาของเราเป็นพระนาคปกนะฮะที่ตอนนี้ได้อยู่ที่วัดหลวงพ่อศิลาดั้งเดิมของคนทุ่งเสลี่ยมนะครับผมก็เป็นคนเมืองนะฮะที่ย้ายมาจากอำเภอเถินนะฮะจังหวัดลำปางนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นการพูดเหนือนะฮะพูดทางเหนือโดยตรงเลยนะครับผมมีอำเภอเดียวนะครับผมจังหวัดสุโขทัยนะครับผมที่พูดเหนือนะครับผมอาหารหรือท้องถิ่นของเรานะครับผมจะมีอาหารหลักๆนะครับผมก็จะเป็นยำผีปูย่านะฮะก็จะมีลาบปลาต้มปลานะครับผมแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวคอยชมดูนะฮะว่ากิจกรรมของชุมชนเรามีอะไรบ้างนะครับผมเรื่องกิจกรรมท้องถิ่นหรือการแปรรูปนะฮะก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ขอบคุณนะฮะที่พ่อแม่พี่น้องที่ได้ชมคลิปนี้หรือว่าท่านที่ได้ดูคลิปนี้ก็เรียนเชิญนะครับผมหลวงพ่อศิลาเราจะมีงานสมโภชอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะของทุกปีนะครับผมก็ขอบคุณมากณโอกาสนี้ครับผมสวัสดีครับ
ที่บ้านทุ่งเสลี่ยมไม่ได้มีดีแค่ความศรัทธาและวัฒนธรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่สนุกเพลิน และอร่อยจนลืมเวลา เริ่มต้นด้วยกิจกรรมสุดอร่อย การทำอาหารพื้นถิ่น ยำไก่ผีปู่ย่า เมนูพื้นบ้านที่เชื่อกันว่าทำถวายในพิธีไหว้ผีปู่ย่าตายาย เนื้อไก่บ้านคลุกเคล้าพริกลาบพื้นเมืองกับสมุนไพรท้องถิ่นนานาชนิดกลิ่นหอมชวนหิว รสชาติกลมกล่อม ดีต่อสุขภาพอีกต่างหากลาบปลาน้ำออดส่วนใหญ่ใช้ปลาตะเพียนหรือปลาทับทิมที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นนำมาทำลาบปลา โดยใช้สมุนไพรเช่น พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ เม็ดผักชี มะนาว มาปรุงรสเป็นลาบปลาและนำส่วนหัวของปลามาต้มเป็นน้ำอ๊อดจะได้รสชาติที่อร่อย กินแนมกับผักสดพร้อมลาบปลาจะได้ลิ้มรสชาติอาหารวิถีทุ่งเสลี่ยมได้เป็นอย่างดี รับรองว่าใครได้ชิมต้องขอเบิ้ล และอย่าลืมของหวานขึ้นชื่อข้าวแต่นน้ำแตงโมทำจากข้าวเหนียวนึ่งน้ำอ้อยก้อน เกลือ งาดำ น้ำมันสำหรับทอด และแตงโม เพื่อเพิ่มกรอบและรสชาติที่อร่อยชวนให้ลิ้มลอง สามารถทานเล่นและเป็นของฝากได้ รสชาติละมุนละไม กรอบหอม อร่อยจนต้องหิ้วกลับบ้าน นอกจากอาหารพื้นบ้านสุดอร่อยแล้ว บ้านทุ่งเสลี่ยมยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่โดดเด่นและน่าภาคภูมิใจอีกมากมายครับ เริ่มจากกระติบใบลาน งานหัตถกรรมสุดประณีตที่ชาวบ้านนำใบลานมาตากแห้ง สานด้วยมืออย่างพิถีพิถัน จนกลายเป็นกระติบข้าวดีไซน์สวย กลิ่นหอมธรรมชาติใช้งานได้นาน สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความเรียบง่ายของวิถีคนล้านนา และต่อด้วยกระเป๋าผ้าไทย งานแฮนด์เมดที่ทำจากผ้าทอหรือเศษผ้า ออกแบบให้เป็นกระเป๋าผ้าไทยรูปแบบต่างๆ ตัดเย็บด้วยมือจากคนในชุมชน ดีไซน์ร่วมสมัยใช้ได้ทุกโอกาส ทั้งสวย ทั้งรักโลก และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายคนชื่นชอบ ลูกประคบสมุนไพร รวมสมุนไพรพื้นบ้านหลากชนิด เช่น เหง้าไพล ผิวมะกรูดแห้ง ใบมะขามแห้ง ขมิ้นชันแห้ง ตะไคร้แห้ง ใบส้มป่อยเป็นต้น ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มีกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย บ้านทุ่งเสลี่ยม คืออีกหนึ่งชุมชนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเรียบง่าย ผู้คนอัธยาศัยดี ธรรมชาติงดงาม อาหารอร่อย และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่า หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ทั้งพักผ่อน คลายความกังวล และเรียนรู้วิถีท้องถิ่น ลองแวะมาสัมผัสความสุขแบบบ้านๆที่นี่สิครับ บ้านทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เมืองเล็กที่อบอุ่นเหมือนบ้าน และทำให้คุณยิ้มได้ตั้งแต่มื้อแรกจนถึงคำอำลา ชุมชนท่องเที่ยวOTOP Nawatwithi วิถีไทย วิถีชุมชน วิถีแห่งความสุข แล้วเจอกันที่บ้านทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะเจ้า
ชุมชนท่องเที่ยวOTOP Nawatwithi บ้านทุ่งเสลี่ยม ยินดีต้อนรับค่ะ เฮ้